นี่เป็นปฏิทิน ของเบญจธาตุนะคะ เวลาที่เรา สังเกต ว่าเราบวก ปีคริสต์ศักราชแล้วก็ลบออก จาก สิบเอ็ด ถูกหรือไม่เนี่ย ไม่มีอะไรดีไปกว่า ดูวันที่ค่ะ นะคะ แล้วรหัสของแต่ละธาตุเนี่ย จะเรียงกันลงมาค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งแปดเจ็ด แล้วก็มา หนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็มา หนึ่งหกเก้า นะคะ หนึ่งห้าหนึ่ง เห็นไหมคะ เรียงลำดับกันอย่างนี้ ตลอดทั้งปีค่ะ เนี่ย แต่ว่าเรามีเก้าธาตุ แต่เดือนมี สิบสอง เดือน เพราะฉะนั้นก็จะซ้ำกัน นะคะ รหัสก็จะซ้ำกัน ลองดูรหัสเวลาซ้ำกันนะคะ ก็จะไปซ้ำกันในตอน ตอนเดือนธันวามกราประมาณนั้นนะคะ นะคะ เนี่ย เขาจะ เขาจะ ลดลงมา คือ ตรง กลางเนี่ย ลด แล้วก็ตรง สุดท้ายอะค่ะ เพิ่ม นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นั่นก็คือการทำปฏิทิน นะคะ ไล่ง่ายค่ะ แต่ว่า อยากจะดูวิธีจริงๆเนี่ยยาวค่ะ ก็ต้องไปซื้อตำราดูนะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ย หนึ่งหกเก้าเนี่ย ก็จะไปเหมือนกับ อันแรก เห็นไหมคะ จะเหมือนกับเดือนเมษา เหมือนกันตั้งแต่ หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ดแปด เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยค่ะ จะเหมือนกับเดือนกุมภา เนี่ย เหมือนกัน นะคะ มันจะซ้ำเพราะว่าเรามีแค่เก้าธาตุ นะคะ เก้าชนิดอะ มีธาตุเก้าชนิด แต่เดือนเรามีสิบสองเดือนก็เลยจะซ้ำนะคะ อันนี้เป็นตัว หนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเดือนถัดไปเนี่ย เริ่มวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ ย่อเอาพกพา นะคะ อันนี้การแก้นะคะ เวลาที่เราจะแก้เนี่ย ถ้าคนไม่มีเลขหนึ่งในดวงชะตาเนี่ย คือไม่มีธาตุน้ำ ก็นำกระจกเงามาแทนธาตุน้ำค่ะ นะคะ อาจารย์แนะนำให้ไว้ใต้ที่นอนในระดับหัวนอน คืออย่าวางไว้ใต้หมอนเขาจะแตก แล้วควรจะอยู่ในตลับแป้ง นะคะ ถ้ากระจกแตก จะซวยไปเจ็ดปีนะคะ ห้ามทำกระจกเงาแตก เด็ดขาด ไอ้ในหนังขว้างเปี้ยงขว้างเปี้ยงอ่ะ ไอ้คนขว้างอ่ะซวยไปเจ็ดปี เห็นไหมคะ เมื่อตื่นมาก็ให้เช็ดกระจก แล้ว กระจกทุกบานที่คุณส่องคุณต้องเช็ด กระจกเงานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าส่องเยอะคนที่ขาดธาตุน้ำอย่าไปส่องกระจกเยอะเช็ดตายเลยค่ะ แล้วต้องทำต่อเนื่อง ยี่สิบเจ็ด วัน นะคะ ในสถานที่เดิมเวลาเดิม หรือว่าจะดื่มน้ำง่ายที่สุดนะคะ เราดื่มน้ำทุกครั้งที่เราตื่นนอนเนี่ย ไม่ว่าจะนอนกลางวันกลางคืนเนี่ย เข้าห้องน้ำก็ดื่มน้ำเติมเข้าไป อย่าให้น้ำขาด เพราะว่าไตจะวายค่ะ ถ้าเราไม่มีเลขสองเลขห้าเลขหรือเลขแปดเนี่ย ก็ให้เอาก้อนหินเก้าก้อนนะคะ ใส่ ลงไปในภาชนะแก้วใสนะ แล้วก็เติมน้ำสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาชนะ แล้วนำไปวางกลางแจ้ง ห้า นาที เพื่อได้รับพลังจากจักรวาลนะคะ แล้วก็นำกลับมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน ทำเช่นเนี้ย นะคะ ยี่สิบเจ็ด วัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวัน แล้วหลังจากนั้นจะวางไม่วางก็แล้วแต่อาจารย์นี่วางมา เอ่อ สามสิบปี สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางหลายกระถาง นะคะ เพราะอาจารย์ไม่มีธาตุดิน และหมายเลขสามสี่เนี่ยเป็นเงินทองนะคะ ต้องวางสามกระถางค่ะ กระถางที่หนึ่งก็ก่อนที่จะออกจากห้องออกจากบ้าน ต้องเดินผ่านต้นไม้ต้นนี้ต้องเป็นต้นไม้จริงนะคะ แล้วก็คุยแล้วก็รดน้ำให้เขาว่าวันนี้ฉันต้องดีกว่าเมื่อวานนะ แล้วพอกลับเข้าบ้านมาก็บอกวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ขอดีกว่านี้อีก ต้นที่หนึ่ง ต้นที่เดินออกจากบ้าน ต้นที่สองก็คือต้นที่บนโต๊ะทำงาน นะคะ หรือโต๊ะอาหาร แล้วเราก็ต้องเป็นต้นไม้จริงนะคะ เห็นฝรั่งไหมคะ ฝรั่งชอบต้นไม้จริงวางบนโต๊ะทำงาน โต๊ะอาหารกลางโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราเจริญ เรามีเงินเข้าจำไว้นะคะ บ้านอาจารย์นี่ต้นไม้เต็มไปหมด บ้านคุณในบริเวณบ้านคุณเนี่ยจะต้องมีต้นไม้เป็นนะคะ ถ้าคุณไม่มีต้นไม้เป็นก็เงินคุณก็ไม่เข้าค่ะ ต้นอะไรก็ได้ใส่กระถางก็ได้ นะคะ แล้วก็ดินเนี่ยก็ต้องมีดินด้วยในบ้าน เพราะฉะนั้นต้องเอาดินใส่กระถางคนอยู่คอนโดอะไรพวกเนี้ย นะคะ แล้วน้ำก็ต้องตั้งไว้ ให้นกให้อะไรกินนะคะ แล้วก็กระถางสุดท้ายที่ตื่นนอนมาแล้วต้องเห็นทันที มีดอกสีแดงกับสีขาว แล้วมีใบสีเขียวนะคะ ทันทีที่ตื่นนอนต้องเห็นกระถางนี้เป็นต้นไม้ประดิษฐ์นะคะ แล้วคนที่ขาดเลขหกเลขเจ็ดก็ต้องใส่เครื่องประดับ เป็นโลหะ เป็นทองหน้าเงินอะไรพวกนี้ตลอดเวลาทั้งตื่นและหลับ นะคะ เลข เก้าธาตุไฟก็หายใจลึกๆค่ะ พวกที่นั่งสมาธิมีธาตุไฟเยอะ นะคะ จะตาสดใส หัวใจโป่งพองเห็นไหมคะ เบาสบาย หายใจเข้าลึกๆกั้นเข้าไว้ แล้วก็เป่าออกมาทางปาก เอามือกุมท้องไว้ด้วยค่ะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้อง แฟบ นะคะ ต้องทำอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมีชื่อเสียงจะเครดิตดี แล้วก็เก้าครั้งเป็นหนึ่งชุดค่ะ ติดต่อกัน ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ถ้าคุณทำได้ ห้า อย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีธาตุ อาจารย์ทำทุกวันเลยค่ะ อาจารย์อยู่อเมริกาข้างบ้านมาถามลูกว่าแม่เธอเล่นกังฟูเหรอ เพราะอาจารย์ทำที่ที่นอกบ้านค่ะ เอาพลัง แล้วอาจารย์ก็ไหว้พระสุริยะเทพด้วยนะคะ อาจารย์ทำพร้อมกันหมดเลย สิบอย่างนะคะ แถมไหว้พระสุริยะเทพ ไหว้พระอาทิตย์ด้วยค่ะนะคะ อยากชวนให้ทุกคนทำค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าขาดไปวันนึงก็ต้องนับใหม่นะคะ ต้องเริ่มอีก ยี่สิบเจ็ด วันต่อเนื่องไม่หยุดค่ะ มีลูกศิษย์ทำไม้เนี่ยแหละค่ะ สามสี่เนี่ยค่ะ ถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ แต่ถ้าคนอื่นตามเขาจะเขาจะไม่ถูกด้วย เขาจะไม่บอกใครค่ะนะคะ เวลาเราจะซื้อหวยไม่ต้องบอกใครนะคะ เราจะได้ถูก เวลาดวงเขาซวยมันฉุดเราไปด้วย แล้วดวงเราดี เราช่วยเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะดวงเขาไม่ดีนะคะ